สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ดี เจ ไอ Product Specialist จาก ดี เจ ไอ สาขา Fashion Island Coaching This Week วันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการตั้งค่าของ Active Track สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่า Active Shot นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไปตั้งค่าตรงไหน เปิดใช้งานตรงไหน และวิธีการใช้งานใช้งานยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเปิดเชื่อมต่อตัวโดรนกับรีโมทค่ะ กดไปที่ การควบคุมค่ะ หลังจากนั้นเข้าไปที่การตั้งค่า Focus Track นะคะ ก็จะมีรัศมีภายในแล้วก็รัศมีภายนอกในการเซตระยะห่างนะคะ แล้วก็ความสูงภายในแล้วก็ความสูงภายนอกก็สามารถเซตได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราลากขอบไปที่วัตถุที่เราต้องการจะให้ตัวโดรนนะคะ tracking ตาม หลังจากนั้นกดคำว่า Active Track ค่ะ ทางด้านซ้ายมือด้านล่างนะคะ เราจะเห็นวงกลมสองวงก็คือรัศมีภายใน แล้วก็รัศมีภายนอกนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราวาด ตัววงกลมตัวนี้แหละค่ะ ให้หมุนรอบ ตัววัตถุได้เลย ถ้าเราต้องการที่จะให้เขาหมุนรอบตัวเราหรือไปทางซ้ายหรือว่าไปทางขวานะคะ เราสามารถลากได้ตามวงกลมที่เราเห็นได้เลยนะคะ ตัวโดรนก็จะทำการ tracking หรือว่าบินตามในรัศมีที่เราลากไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนให้เขาบินติดตามหรืออยู่ในรัศมีของวงกลมภายนอกนะคะ เราก็ลากขึ้นไปวงกลมภายนอกได้เลย ตัวโดรนก็จะบินออกห่างจากตัววัตถุขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นถ้าเราจะให้เขาบินตามไปทางด้านซ้าย เขาก็จะบินตามไปทางด้านซ้ายค่ะ เราก็ลากวงกลมได้เลย หลังจากนั้นก็คือให้บินกลับมาที่วงกลมด้านในเหมือนเดิม เขาก็จะบินเข้ามาใกล้วัตถุแบบนี้เลยค่ะ